อายุ หกสิบ ปีมาถึง ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างไรให้มีความสุข ขอฝากถึงทุกๆคนนะคะ
หนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างมีสีสัน ทำชีวิตตัวเองให้สนุกและมีสีสันตลอดเวลา อาจจะออกไปรีแลกซ์ เต้น ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนวัยเดียวกัน อย่าทำให้ตัวเองเครียด จงผ่อนคลาย มีอารมณ์แจ่มใส ทิ้งปัญหาทิ้งความทุกข์ไว้ข้างหลังบ้าง อายุเยอะแล้วนะ สอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เมื่อแก่ตัวลงอย่าไปหวังพึ่งลูกหลานเลยนะคะ เราต้องอยู่รอดให้ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง อย่าไปกดดันให้เขาต้องมารับผิดชอบเรา เพียงเพราะเขาเป็นลูกเป็นหลานเราเท่านั้น เพราะทุกคนก็ต้องการความสุขและอิสระในการใช้ชีวิตเช่นกันค่ะ สาม ไม่กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จงใช้ชีวิตอย่างไม่กังวลว่าลูกคุณจะอยู่ยังไง จะใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อเขาโตขึ้น เขาจะใช้ชีวิตในรูปแบบของเขาเองค่ะ เราเลี้ยงเขาได้แค่ตัว อย่าไปก้าวก่ายหรือล้ำเส้นเขาเลยนะคะ เพราะทุกคนต้องการอิสระในการใช้ชีวิต เขาจะทำอะไร เรียนอาชีพอะไร ทำอาชีพอะไร ปล่อยเขาไปค่ะ นั่นคือความสุข เชื่อว่าเราเองที่เป็นพ่อแม่ ล้วนอยากเห็นลูกมีความสุขกันทั้งนั้น และลูกเองก็คงอยากเห็นเรามีความสุขเช่นกันค่ะ สี่ ต้องใจกว้าง แก่แล้ว อย่าใจแคบ อย่าเคร่งครัดกับตัวเองมากเกินไป เปิดใจให้กว้าง อยากกินอะไรก็กิน อยากไปไหนก็ไป อยากใช้อะไรก็ใช้ แต่ก็ระวังปัญหาสุขภาพไว้ด้วยนะคะ เราไม่เหมือนวัยรุ่นแล้วนะ จะกินอะไรก็ต้องดูให้ดี หัดแบ่งปันคนอื่นด้วย กินเหลือก็แบ่งปัน ห้า อย่าทวงบุญคุณลูก คนเราเมื่อแก่ไปมักจะคิดเล็กๆน้อยๆ เก็บเรื่องราวต่างๆในอดีตมาพูดตลอด ว่าเราช่วยเหลือใครบ้าง ทำดีกับใครบ้าง คนอื่นจะดีกับเราไหม ที่ผ่านมาเราดีกับเขานะ ทำไมเขาไม่ดีกับเรา เราจะสารพัดคิดไปหมด แต่จงรู้ไว้นะคะ เราต้องปล่อยวางและไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้นะคะ โดยเฉพาะการทวงบุญคุณ ไม่ว่าจะเป็นกับลูกหลาน เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือใครก็ตาม เขาเองถ้าอยากช่วยเหลือเรา เขาจะเดินเข้ามาช่วยเอง อย่าไปบีบบังคับเขา อย่าไปพูดเสียดสีเขา ว่าเราเคยช่วยเขาอย่างไร หก ต้องมีสุขภาพแข็งแรง ยิ่งอายุมากขึ้น แล้วยิ่งต้องหันมาใส่ใจสุขภาพ อาหารการกิน การออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ เราอายุปูนนี้แล้ว ต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง สิ่งสำคัญเมื่อเราร่างกายแข็งแรงแล้ว เราจะมีจิตใจที่แจ่มใส ลูกหลานรัก ลูกหลานอยากอยู่ด้วย เมื่อเราไม่เครียด เมื่อเราผ่อนคลาย ใครๆก็อยากเข้าหาเราค่ะ มาถึงตรงนี้กันแล้ว พี่ๆเพื่อนๆ เช็คดูนะคะว่า ถ้าเราอายุขนาดนี้ เราต้องมีหกข้อนี้จริงๆไหม จำเป็นหรือเปล่า เพื่อความสุขของเราและลูกหลานเราเองค่ะ